บีบหัวใจครูที่รอดชีวิต ถ้าฝนไม่ตกเด็กคงสิ้นเป็นร้อย ครูสาธิตาเผยเสียงสั่นนาทีไอ้แมนมาในห้องเรียนวันนี้ฝนตก เด็กจึงมาน้อยกว่าปกติจากที่จังหวัดหนองบัวลำภูล่าสุด สาธิตาบุญสมครูพี่เลี้ยงที่เห็นเหตุการณ์ให้สัมภาษณ์กับอมรินทร์ทีวีโดยระบุว่าไอ้แมนได้เดินทางมาที่พัฒนาเด็กเล็กอบต.อุทัยสวรรค์อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภูแล้วเดินมาตรงห้องเรียน ครูที่อยู่ข้างในจึงล็อกประตูบางส่วนก็ปีนหนีเพื่อตามคนมาช่วย โดยครูสาธิตาบอกว่า ตนเห็นเจอกับไอ้แมนแบบซึ่งๆหน้า แต่โชคดีที่หนีทัน ครูสาธิตาระบุอีกว่าปกติแล้ว ที่ศูนย์จะมีเด็กเข้ามาเรียนประมาณ 70-80 คน แต่วันนี้มาน้อย เนื่องจากพี่ๆซึ่งเป็นเด็กโตปิดเทอมแล้ว และวันนี้มีฝนตกลงมารถรับส่งหยุดจึงทำให้นักเรียนมาน้อยกว่าปกติ หลังเกิดเหตุตนได้ย้อนมาที่ศูนย์เด็กเล็ก นาทีนั้นรู้สึกบีบหัวใจเพราะต้องแจ้งข่าวให้กับผู้ปกครองได้ทราบ แต่ตอนนั้นทุกคนคงทราบดีอยู่แล้ว เพราะเจ้าหน้าที่เข้ามาจำนวนมาก ครูสาธิตาเผยอีกว่าไอ้แมนปกติจะดูสุภาพเรียบร้อย แต่วันนี้พอมาถึงเขาเปิดประตูรถแล้วก็ก่อเหตุทันที ก่อนจะเดินมาเข้ามาอย่างที่บอก ส่วนเด็กน้อยที่รอดชีวิตหนึ่งรายคือน้องแอมนอนคลุมโปงอยู่ จึงทำให้คนร้ายอาจคิดว่าน้องเสียชีวิตแล้วจึงรอดตายอย่างหวุดหวิด ตนไม่คิดเลยว่าคนที่ดูเป็นสุภาพบุรุษจะมาทำเรื่องเช่นนี้ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ